พลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 1 พร้อมคณะได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบระดับน้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะจุดที่คณะของแม่ทัพภาคที่ 1 ลงพื้นที่ไปคือบริเวณหมู่ที่ 4 ตำบลทางช้างอำเภอบางบานซึ่งท่านไปถึงท่านก็ไปรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำพร้อมทั้งได้ลงเรือมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนผู้ประสบภัยจำนวน 25 ชุดและลงเรือมอบถุงยังชีพให้กับอีก 5 หลังคาเรือนพร้อมให้กำลังใจกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเนี่ยปรับอัตราการระบายน้ำลงสู่พื้นที่ท้ายเขื่อน 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนจนถึงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะชาวบ้านริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อยถูกน้ำท่วมสูงกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนซึ่งมีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม 8 อำเภอ 123 ตำบล 837 หมู่บ้านประชาชนได้รับความเดือดร้อนสูงถึง 54,576 ครัวเรือนนะคะ โดยอำเภอที่มีน้ำท่วมสูงค่ะก็จะเป็นตั้งแต่อำเภอเสนาผักไห่บางบานบางไทรพระนครศรีอยุธยาบางปะอินบางปะหันและบางซ้ายซึ่งส่วนใหญ่ประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ยบ้านเรือนจะอยู่ติดกับริมแม่น้ำลำคลองเลยค่ะ
จากพระ